อุ๊ยคุณแม่คุณแม่
มันแปดคนละฝานะ
เสียงหัวเราะคุณแม่มันแฝง
ฮะ
มันแฝงไปด้วยคำว่าแปดสามค่ะแม
แปดคนละฝานั่นน่ะ แปด่สามไม่ใช่ไหม
คุณแม่หัวเราะอย่างเงี้ย
ค่ะแม่
คุณแม่หัวเราะแล้วแฝงไปด้วยคำพูดที่ว่า
รุ่นผู้เฒ่าหัวผู้เฒ่าโบราณ
กูบเซีย
จำรอพี่อยู่ที่ปั๊มคาวเทคดูคน
ชื่อแล้วก็เลข
ยืนบนนี้ได้หรือเปล่า
มาค่ะ
นี่ไงเบนยืนตรงนี้ก็ได้
ก็หาน้ำตาแตกอีกอ่าวันนี้ชีปะขาวนะชีปะขาวมาแล้วนะ
ขวางน้องเขา หืม ขวางน้องเขา
ไหนอะ
ไม่
เริ่มมาแล้วใช่ไหม
แมงเม่ามาแล้วค่ะ
เล่นมากับแมงเม่าอ่ะ
แมงเม่ามาแล้ว
เมื่อกี้อยู่ข้างนอกอ่ะ มันเข้าเสื้อเต็มเลยก็เลยมาหาไฟส้ม แมงเม่ามันกลัวไฟส้ม
เหรอ
มันตอมแต่ไฟขาว
เห็นป่ะเนี่ย
พูดเรื่องจริง
ผักเขียวด้วยเอ๊ะ
บังไหม
ไม่บังค่ะ
โต๊ะยี่สิบสองค่ะ
อันนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ใช่ อันนั้นยี่สิบเอ็ดอันนี้ยี่สิบสองแล้วมีกล่องหนึ่งแล้วค่ะ
ไปโต๊ะเจ็ดค่ะสองจานเดี๋ยวมาว่าอีกจานหนึ่งเป็นสาม
ยอก็ได้
กี่ลูกคะ
สิบจ้ะอืม
สวัสดีค่ะแม่ป้า แม่ป้าด้วยนะ
แม่ทั้งป้า
แม่ป้า
แม่ป้าสวัสดีค่ะแม่ป้า
คุณแม่ตะบักฮวง
เอาผู้ซอยบ้านนี่ว่างรถห้าง
โอ้ย เป็นอย่างคือฮา
บ้าน รถเข็นห้างแม่เพื่อนบริขายสั่ง
หม้อตาใส่หาง
มอเตอร์ไซค์ห้าง ห้างคอรอโคกกระแตกโคกกระตก
โอ้
คุณป้าร้าน
หัวก็ซื้อมา
ย
ส้มตำนะคะ
ใหม่ หัวก็ซื้อมาใหม่
รอบหน้าเปลี่ยนเป็น รอบหน้าเปลี่ยนเป็นโคกเล็กไปเลย
สิใส่โคกเล็กละบานสองหน่วยละแตก
คุณป้าขายส้มตำเหรอคะ
จ้ะ
อารมณ์เสียไปสักโคกหินไปเลยแม่
อารมณ์เสียก็โคก
รถกระห้างโคกกระแตกนะคะ
หินนั่นแหละก็แม่ซื้อโคกหินนั่นแหละ
หินละบอกหินหรือดิน
หินหินละมุนเล่เล่
หมุนเอเล่
ใบหนึ่งหัวก็ซื้อเดี๋ยวมันก็หออาทิตย์ซ้ำแตกจ่อย
ขายดีโพด ขายดี ตำจนครกแตก
โคกหินแตก
เข็นขึ้นรถนี่ละแตก
เอ้ย เป็นอย่างคือปล่อยให้โคกหินมันแตกนะ
จังมาจังมามันก็แตกละนี่หามันเนี่ย
โคกหินแตก
แตกยาก
ไหนคะแม่
ไม่ก็แตกกันวะ
ไปโต๊ะสามแล้วก็ไปโต๊ะ
แซ่บเวอร์แล้วใช่ไหม
แซ่บเบอร์ค่ะแม่
กุ้งขอไก่ไก่หนึ่งที่ใส่กล่องกระเทียมเยอะๆนะ กระเทียมให้อีกไปอีกถุงนึงเลยค่ะ
ไก่กล่องหนึ่งกระเทียมกล่องหนึ่ง
เอากล่องมามันอยู่นี่กล่อง
อันนี้แฝดไหมเนี่ยโน่นกับโน่น
แปดค่ะแม่
คนละฝา
แปดสามค่ะแม่
อุ๊ยคุณแม่คุณแม่
ไม่ใช่แฝดคนละฝานะ
เสียงหัวเราะคุณแม่มันแฝง
ฮะ
มันแฝงไปด้วยคำว่า
แฝดคนละฝานะน่ะ
แปดสามค่ะแม
แฝด่สามไม่ใช่ไหม
คุณแม่หัวเราะอย่างเงี้ย
ค่ะแม่
คุณแม่หัวเราะแล้วแฝงไปด้วยคำพูดที่ว่า
เอ้า รุ่นผู้เฒ่าหัวผู้เฒ่าโบราณ
กูบเซีย
แปดสามค่ะแม่ค่ะ
แฝดสามแล้วใช่ไหม
หมูยอหมูยอไข่เค็ม มีล้างโต๊ะหกไปหรือยังคะ ได้แล้วนะคะโต๊ะหก
แม่ก็ตึงๆมาแล้วขวดหนึ่งเหลืออีกสองขวดยังไม่ได้เปิด
แม่ตึงๆมาด้วยนะ
อ๋อคุณแม่ตึงมาแล้วปะเนี่ย
ตึง
คุณแม่
อะไรอ่ะ
มาแล้วหนึ่งขวด
คุณ คุณแม่คือบึ่มตะเวนแทบคุณแม
เอาคกแตกเนาะ
่
เบน
กินสลองคกแตกเนาะ
คุณแม่มาซื้อกับแก้มใช่ไหมคะ
ร้องโคกแตก
มึงจะว่าได้กินหรอกครับแก้ม
อ่าใส่ถุงไว้เลยแล้วไปเอาไก่ที่พี่กุ้ง
สองคกอะ
ไก่อยู่ไหน เมเมเดี๋ยวอ่ะอันอันนี้ของเจแมะเดี๋ยวให้แล้วก็มีไก่อีกหนึ่งกล่องอยู่นี่ ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ
เดแม็ก
เจแมะเจ้าของปั๊มโต๊ะหกจ้า
โต๊ะสามจ้า
จัดไปเอาเด็กเสิร์ฟว่า
บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
ไม่อยากรบกวน
เป๊ะบอแม่ เป๊ะบอ
เอาเป้เวอร์ตึงมาแล้วหนึ่งขวดยังมีสองขวดกินว่าเดี๋ยวจะเบียร์ไม่กินนะเดี๋ยวเข้าไปพิสูจน์อีก
ว่าแม่พิสูจน์ให้แม่ เขาไปให้กินในปั๊มน้ำมัน ตำรวจจะจับ
จับตำรวจก่อนล่ะ
ไปจับไม่ยังแม่
แล้วไปคมคืนแล้ว
ว้ายผมขืนตำรวจ
เผ็ดไปไหมลองชิมดูก่อนไอ้ไอ้ที่ยำหมูยอไข่เค็มอะค่ะ
มันอยากจับอยู่น้องยานะ อย่าแตกแถวมีกองร้อยไม้หมดเลย
มันมันรสจัดไม่แน่ใจว่าเผ็ดไปหรือเปล่าจะได้ลดพริกให้
กองร้อยไปเลย
อย่าแตกแถวนะปะตี
ห้ามแตกแถว แตกแถวไล่ขานับหนึ่งไหม
อิ๊วเอามาถือใจแต่
อีแม่มากวนแล้วมั่งหลงสูตรนะนี่
อย่าอยู่
โอเคไม่ต้องลดเนาะ
จะหลงสูตรแล้ว
เผ็ดอ่ะลูกค้าบอกพอดี
ฟังผลกลับบ้าน
ไปโต๊ะหกจ้าฮัลโหล ฮัลโหลเอเอไม่เป็นโฮโทนะจ้าเนี้ย
แม่
อันนี้โทโทษจ้า
แม่ไปกิน
ข้างหลังมีหอมแดงไหมคะ เติมหอมแดงให้หน่อยมิมี่ หนึ่งจุดสี่ได้ยังจะแม่จ๋าอ่ะ อันนี้เอาไปโต๊ะเก้าโคตรเผ็ด
เนี่ยนะคะ เร่งรีบ
ฮัลโหลจ้าไปโต๊ะเก้ามากี่โมงนะคะวันนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงอ่ะ
ค่ะ
คุ้มค่าที่รอไหมคะคุณแม่
คุ้มค่ามากและเคยหิ้วไปแล้วก็อร่อยมาก
ดีใจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
สิบเอ็ดโมงเมื่อวานสิบโมงนี้สิบเอ็ด
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ลูกค้ามาสิบเอ็ดโมงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โว้
สลับกันต่อพี่ๆน้องๆ
ว
คุณแม่ให้ลูกต่อ ยอมเลยอะ
มีคนมายืนตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ฮะ
ยืนแบบไม่ไปไหนเลยเหรอคะ
อยากให้ช่วยทำงานเลยอะว่างๆช่วยขัดหอยเลย
อ๋อเนาะแกะหอยแครงรอ
โอ้แกะหอยแครงรออะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าท่านไหนอยากได้หอยแครงรบกวนแกะเองเลยค่ะ
ให้ลูกค้าช่วยเหรอ
ระหว่างรออ้าไม่ใช่สิอันนี้ไม่เผ็ด อันนี้ปกติเอาไปสิบเก้าค่ะ คอหมูมันกุ้งสด ไม่มีหอยแครงไหมคะหนึ่งแถมหนึ่งสี่มาแล้ว
อันนี้ของหนูแม่สองอัน
เหรอ ขอหนึ่งจุดสี่ให้หน่อยจ้า
หนึ่งเหรอคะ
หนึ่งที่ค่ะ คือว่าอันนี้ของหนูแม่สองอัน คือหมายถึงความว่าไม่ต้องสั่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะแม่
นับหนึ่งถึงสามคอหมูไม่มานะ กุ้ง
ก็จะเอาคอเธอ
เธอพิจารณาตัวเองด้วยนะกุ้งนะอันนั้นน่ะ
โอ้โห
จริง
จริง
นะเดือนแรกแม่ได้ เดือนที่สองดิวได้ เดือนที่สามสายได้ เผ็ดน้อยไป
อ้าว
โต๊ะสิบเก้า
ทั้งหมดมันเท่าไหร่นะนั่นน่ะวันนี้มากี่คนคะ
เสร็จเร็วก็เลย
ค่ะ ก็เลยพามาด้วยวันนี้
เรียนที่ไหนอะคะพี่ลูก
เรียนที่กรุงเทพ
ปีไหนแล้วคะ
เผ็ดกลาง
อ๋อเพิ่งเข้าเพิ่งเพิ่งห่างอกใช่ไหมเพิ่งห่างอกปีหนึ่งอะพ่อต้องไว้หนวดอะ
ปกติปหนึ่งถึงมหกเนี่ยไปรับไปส่งทุกวัน
ค่ะ
ปหนึ่งถึงมหกมหาลัยก็ยังไปรับไปส่งกันทุกวันเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีเวลาก็ไปรับไปส่ง
อ่า
ไม่ตอนเราเรียนเรานั่งวินไปเองเนาะ
นี่สมัยเรียนปีหนึ่งพ่อก็ไว้หนวดแล้วนะ
เดี๋ยว
ไม่พ่อก็ไว้หนวดแล้วนะ พ่อหนวดเยอะขนาดนั้นลูกอ่ะ เยอะกว่าหลายเท่า
ไปโต๊ะห้า
ขอบคุณที่รับชมช่อง Ben berry นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Ben berry ด้วยค่ะ
ใช่ พอพอพอโตขึ้นมาก็เลย